แต่กับลูกค้าบางคนเนี่ยเขารู้สึกปลอดภัยกว่าสบายใจกว่าเวลารู้ว่าจะได้อะไรเท่าไหร่เนาะทำให้เขาวางแผนได้ รวมไปถึงก่อนพบว่ามีลูกค้าหลายคนค่ะที่เขาค่อนข้างเข็ดจากตัวกองทุนลดหย่อนเนาะอันนี้ต้องพูดตามตรงเลยเพราะ สวัสดีค่ะทุกคนกอนเองนะคะจาก Channel Page KORN a LOT ค่ะวันนี้นะคะกอนจะมาพูดถึงเรื่องคอนเซปต์คร่าวๆค่ะและทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเกี่ยวกับการทำงานของตัวประกันบำนาญค่ะทุกคน หลายๆคนได้ยินคำว่าประกันก็ร้องยีขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ แต่ตั้งแต่ก่อนมาเป็น เอฟ เอ เนี่ยเราก็ได้แนะนำผลิตภัณฑ์หลากหลายให้กับลูกค้านะคะ ปรากฏว่าตัวเรื่องของประกันบำนาญเนี่ยแหละที่ลูกค้าเลือกมากที่สุดเนาะในบรรดาหลายๆ choice ถ้าพูดถึงว่าอยากสร้างบำนาญให้กับตัวเองนะคะก่อนก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องคอนเซปต์การทำงานของประกันบำนาญค่ะเพราะว่าเขามีข้อดีในหลายๆเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างเคสให้ฟังกันด้วยค่ะ เนื่องจากว่าก่อนเป็นตัวแทนของกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ ก่อนก็เลยจะยกตัวอย่างด้วยผลิตภัณฑ์ Happy Pension ของกรุงเทพประกันชีวิตมาให้ฟังค่ะทุกคน โดยตัว Happy Pension ของกรุงเทพประกันเนี่ยเขาจะมีแบบทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ สี่ แบบค่ะ มีแบบการชำระเบี้ยครั้งเดียว ชำระเบี้ย ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็ชำระเบี้ยจนถึงอายุ หกสิบ นะคะ ด้วยความที่ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยการชำระเบี้ยเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะไปจ่ายบำนาญมาเป็นเงินก้อนๆต่อปีต่อปีให้เราทุกปีเลยค่ะ จวบจนอายุ เก้าสิบเก้า นะคะสำหรับกรุงเทพประกัน ถ้าเกิดของบางบริษัทอาจจะไม่ถึงเนาะแล้วแต่นะคะนี่ทุกคนต้องไปลองศึกษาดู พอเขาออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ นั่นย่อมหมายความว่าถ้าเราอายุแบบเลย ห้าสิบห้า เราจะไม่สามารถซื้อประกันบำนาญได้แล้วนะคะ เพราะว่าเกินเกณฑ์กำหนดจริงๆแล้วประกันบำนาญเนี่ยให้ข้อดีมากสำหรับคนที่ต้องการรู้จำนวนเงินที่แน่นอนนะคะ ว่าถ้านะ หกสิบ เนี่ยเขาจะได้เงินเท่านี้เลย เขาจะได้เอาไปวางแผนถูกว่าเงินก้อนตรงนี้เอาไปทำอะไรต่อ อย่างเคสก่อนหน้านั้นที่ก่อนเคยพูดถึง episode รีวิวหนังสือพอร์ต หนึ่งศูนย์หนึ่ง จัดพอร์ตเงินล้านนะคะ เป็นการใช้ประกันบำนาญเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไปจ่ายเบี้ยสุขภาพให้เขาในอนาคตเนาะเรามาลองดูตรงนี้กันค่ะ สมมุติว่าเคสนี้นะคะก่อนเลือกเป็นคุณผู้หญิงท่านหนึ่งอายุที่ สามสิบสี่ ปีค่ะ แล้วเธอเลือกเป็นแบบประกันบำนาญชนิดส่งเบี้ยแค่ สิบ ปี แล้วบำนาญนี้จะไปโผล่ที่อายุ หกสิบ เนาะ โดยการชำระเบี้ยประกันบำนาญนี้เนี่ยสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเธอคิดแล้วคำนวณแล้วค่ะ พบว่าสามารถจะให้ผลประโยชน์ทางภาษีได้ เธอเลือกที่จะชำระเบี้ยประกันปีละ หนึ่งแสน บาทต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ ปีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นปีแรกที่ส่งคืออายุ สามสิบสี่ เนาะ จะไปครบ สิบ ปีก็คือตอนอายุ สี่สิบสาม ค่ะ เพราะฉะนั้นพอส่งเบี้ยปีอายุ สี่สิบสาม ปุ๊บก็จบเลยนะคะ เงินก็จะไปทำงานเกิดขึ้นมาค่ะ ตอนช่วงเธออายุ หกสิบ ก็คือหยุดทำงานและเกษียณแล้วนะคะ เงินก็จะออกมาเป็นก้อน ปีละอยู่ที่ประมาณ หกห หมื่นเก้าพัน บาททุกปี ยาวไปจนอายุ เก้าสิบเก้า ค่ะ รวมแล้วผลประโยชน์ตรงนี้คือ
สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อย กว่าบาทค่ะ
จริงๆแล้วเงินที่ได้เนี่ยมันไม่ได้ได้แค่ปีละ หกหมื่นเก้าพัน เนอะจะได้มากกว่านั้นด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะบริษัทประกันค่ะจะเอาเงินเรียกง่ายๆว่าเขาก็จะเอาเงินแบบไปลงทุนเพิ่มพิเศษเนาะเขาจะเรียกเงินนี้ว่าเงินบำนาญเพิ่มพิเศษต่อปีนะคะ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่ไม่ได้รองรับการจ่ายหมายความว่าเขาจะไม่ได้แบบบอกได้ชัดเจนว่าปีนี้จะได้ที่เท่าไหร่นะคะ เขาก็จะมีการประมาณคาดการณ์มาค่ะว่าถ้า สามเปอร์เซ็นต์ จะได้อยู่ที่เท่านี้ สี่พันหกร้อยสี่สิบหก ถ้าได้ สี่เปอร์เซ็นต์ จะได้ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆ ถ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะบวกไปอีก สองหมื่นสามพัน จากเงินบำนาญเป็นต้นค่ะทุกคน เขาก็มีความคุ้มครองในแง่ของกรณีถ้าเสียชีวิตไปด้วยนะคะ ด้วยความคุ้มครองของเขาก็จะไปเรื่อยๆตามประกันที่สะสมแต่ว่าบวก top up ไปให้เพิ่มค่ะพอเรารู้ว่าตอน หกสิบ ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เงินก้อนทุกปีเลยก็คือปีละ หกหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมคะว่าเอาเงินตรงนี้ไปเป็นทุนทำอะไรได้บ้างนะคะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนได้ง่ายขึ้นละอย่างที่หนึ่งเนาะอย่างที่สองคือมันมีผลประโยชน์ในแง่ของการลดหย่อนภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ผลประโยชน์แค่เฉพาะตัวอัตราผลตอบแทนที่ได้เนาะแต่เมื่อบวกจากผลประโยชน์อัตราฐานภาษีแต่ละคนก็ได้มากขึ้นไปอีกเนาะแล้วแต่คนค่ะ รวมไปถึงได้เงินบำนาญเพิ่มพิเศษตรงนี้ด้วย และอย่างถัดมาคือของกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยคุ้มครองแล้วจ่ายยาวไปจน เก้าสิบเก้า ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันเนอะบางคนเสี่ยงสูงมากโอเคเขาก็อาจจะไปลงในกองทุนเยอะหน่อยได้นะคะ แต่กับลูกค้าบางคนเนี่ยเขารู้สึกปลอดภัยกว่าสบายใจกว่าเวลารู้ว่าจะได้อะไรเท่าไหร่เนาะทำให้เขาวางแผนได้ รวมไปถึงก่อนพบว่ามีลูกค้าหลายคนค่ะที่เขาค่อนข้างเข็ดจากตัวกองทุนลดหย่อนเนาะอันนี้ต้องพูดตามตรงเลยเพราะว่าพอช่วงระยะเนี้ยค่ะตัวดัชนีเซ็ตค่อนข้างดิ่งลงมาเยอะเนาะรวมไปถึงถ้าไปลงทุนหุ้นนอกก็มีความผันผวนสูงซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เนาะทุกคนถ้าเกิดว่าวันนึงเราซื้อกองทุนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอายุหกสิบแล้วปรากฏว่ากองทุนติดลบเนี่ยมันก็สร้างความกังวลใจในช่วงที่เราอายุเยอะแล้วเนาะจะไปวางแผนยังไงต่อดีนะคะเพราะกรคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนเนาะหรือแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้ว่ามีตัวประกันบำนาญแบบนี้ทำหน้าที่ฟังก์ชันแบบนี้เป็นทางเลือกหนึ่งได้นะคะตัวบำนาญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเองหรือว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์ทำงานเอกชนหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะมีบำนาญมาส่งตัวเองเนาะไว้เลี้ยงชีพตอนที่เขาไม่ได้มีงานทำแล้วนะคะหรือเขาถูกเลิกจ้างอย่างเงี้ยค่ะตอนช่วงหกสิบเขาก็อยากจะมีความมั่นคงตรงนี้ไว้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะแล้ววันนี้ที่พูดไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวกับตัวประกันบำนาญ Happy Pension ของกรุงเทพประกันชีวิตนะคะก็สามารถติดต่อกรมาได้ผ่านทางช่องทางแชทบนเพจ Facebook KORN a LOT ค่ะหรือ จะติดต่อผ่านทาง ไลน์ โอ เอ นะคะ เดี๋ยวก่อนจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างให้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ